น่าสงสารเขาเนาะ ใครมีตังค์
สวัสดีครับ
เบ เบ เบ
ขออนุญาตสารงานเพลงของพี่เบียร์พร้อมผมและครับพี่เบียร์
ครับ
แล้วกันนะครับ ในผลงานเพลงเลวัตตะฮักน้องลีลาวดีขอบคุณครับผมขอบคุณนะฮะ วีฮักกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกัน
โอ้เสียงดีแท้เนาะ
คันน้องบ่ฮักคงบ่กล้า
เออได้อยู่
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
มีแมวมองครับคนนี้บอกเลย
อย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคน
แมวยังมองอ่ะ
คือกัน
คันว่าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้อ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
ให้ก็อายคนเนาะให้สิกล้า
เรามีแมวมองครับแมวยังจะหลับ
เจ้าบ่หากันคันอายให้หอมยังเฮ็ดบ่ได้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายอย่าหอม
ที่ปรับ
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ครับผม ไอ้คนตำต้อยได้หักอับเจ้าบ่ย่านความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องก็ฮักอายยอมตาย
มองดูเทศกิจว่าจะมาเปล่า
ลีลาวดี
กลัวว่าจับเป็นบ้าครับ
จากใจ
อีหยังนะบ่ทักเว้าไหม เรวัดหักไผ เว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อ เร วตา
วันอังคารนะครับคลองถมตาคลีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคนนี้เขาไปเดินรอบตลาดนะครับ หวังว่าจะมีผู้คนนะครับ มีจิตใจดีนะครับ ร่วมบริจาคให้กับเขานะครับ คลองถมตาคลีนะครับ วันอังคารนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาคนนี้ไปเดินนะครับผม
มีพร้อมเพย์นะใครสะดวกโอนได้นะฮะ บาทนึงก็เอาฮะ
น้องสิหอมก็ได้
โอ้ย ท่ารำเขาสวยเนี่ยนี่
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่น
แต่แมวรำคาญแล้วตอนนี้ บอกเลย
บ่ย้านความตาย
จั่งแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องกะฮักอ้าย ยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี อ้ายเว้าจากใจ
อิหยังนะ บ่ชัดเว้าใหม่ เรวัตฮัก
เออ ท่ารำเขาสวยจริงๆ
ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้
ร้องแมวจะหลับได้เอา
ชื่อเรวตา
น้องครับ น้องบีครับ น้องบีครับ เอาตังค์ไปให้น้อง
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจทุกๆ บาท
น้องบี น้องบี ขอเอาตังค์ให้หน่อยนะครับ ครับ
ไอ้ฝากน้องตั๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักนางรำด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ น้องครับ รับตังค์ด้วยครับ
โอ้ย ตะกี้ได้บาทนึง ได้ 5 บาทแล้ว 7 บาทแล้วฮะ ยังไงฝากน้องอาตั๊กคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับยังไงรักน้อยๆ
ครับ เดี๋ยว
แต่ขอให้รักนานๆ
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินคลองถมตาคลีนะครับ วันอังคารนะครับ
อ๋อ เด็กเหรอ
โอ้โห มีมุกเยอะจริงๆ